บ้านผมทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรครับ ตอนนี้ผมพยายามช่วยพ่อแม่ครับให้เหนื่อยน้อยมากที่สุดครับแล้วก็จะตั้งใจเรียนเรียนสูงๆครับ จะได้มีงานทำดีๆครับ แล้วก็จะได้หารายได้เข้าบ้านครับ
จะมาโชว์อะไรลูก
เรื่องเกี่ยวกับหุ่นยนต์ครับทักษะหุ่นยนต์ครับ
หุ่นยนต์ของเขาเนี่ยรอบๆมีเข็มฝังอยู่เต็มไปหมดเลย
ลุย
เออเออเออไปไปไป
ตัวสุดท้ายคือหมายเลข1นะครับ
สวัสดีครับ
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 ผมชื่อเด็กชายภัครพงศ์ทองสุข ชื่อเล่นชื่อน้องคุณ อายุ 11 ปี เรียนอยู่ชั้นป.6 ครับ ศึกษาอยู่โรงเรียนบ้านโพประสาทอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ครับ บ้านผมทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรครับ พ่อขับรถไถครับ แม่เดินสายน้ำหยด หว่านถั่ว หว่านข้าวโพด แล้วก็ดาหญ้าครับ ผมก็ไปช่วย ทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยครับ
ค่าแรงเขาจะให้วันละ300ค่ะ งานก็ แล้วแต่ป่าไหนรกก็ จ้าง แล้วก็มันจะมีประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็ สัก 2-3 วันประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ค่อยพอใช้ค่ะ ต้องมีค่าใช้จ่ายดูแลตายาย แล้วก็ต้องส่งเงินให้ลูกสาวที่เรียนอยู่ราชภัฏนครสวรรค์ อาทิตย์ละ1,000แล้วก็ยังมีหนี้ ที่เอารถมอเตอร์ไซค์ไปเข้า ไฟแนนซ์ ต้องส่งเดือนละ1,400ที่กู้มาเพื่อจะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกสาว พอรายจ่ายเยอะต้องหารายได้เสริมอีกทางก็คือจะไปขายของ ไปตลาดนัดก็จะขายพวกเสื้อผ้ามือสอง อย่างนัดเล็กๆได้300ก็ยังเคย <laughs> ค่าที่ค่า น้ำมันก็หมดแล้ว
ตอนนี้ผมพยายามช่วยพ่อแม่ครับให้เหนื่อยน้อยมากที่สุดครับแล้วก็จะตั้งใจเรียนเรียนสูงๆครับ จะได้มีงานทำดีๆครับ แล้วก็จะได้หารายได้เข้าบ้านครับ
อืม
ทำไมเราถึงอยากไปอะลูก
เพราะว่า เห็นพ่อแม่เขาลำบากครับเราพ่อแม่ต้องมาส่งเราเรียนเราก็ อยากให้พ่อแม่มีเงินครับ
อืม แล้วน้องได้ค่าขนมไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ครับ
วันละ20 บาทครับ
อ๋อ
มีข้าวกินที่โรงเรียนอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่
อืมครับ
แล้ววันนี้ จะมาโชว์อะไรลูก
โชว์ เรื่องเกี่ยวกับหุ่นยนต์ครับทักษะหุ่นยนต์ครับ
เอาแล้ว ชอบจริง นานๆจะมีเด็กที่เก่งเกี่ยวกับหุ่นยนต์มาเป็นหุ่นยนต์แบบไหนอะครับ
เป็นแบบบังคับมือครับเป็นรีโมทบังคับมือ
ก็ต้องมีการแข่งขันไหม
มีฮะ
อ๋อ
เคยไปแข่งไหมคะ
เคยครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ได้รางวัลที่1ที่เซียรังสิตเงินรางวัล 3,000 บาทครับ
โอ
โอ้โหไม่ธรรม้ดา
นั่นเพื่อนหรือรุ่นพี่ครับ
รุ่นพี่ครับ
อ๋ออยู่กับรุ่นพี่เลย
ตอนที่ไปแข่งทำไมพี่เขาเป็นรุ่นโตแล้วเรารุ่นเด็กอ่ะมันเป็นการแข่งรุ่นไหนอะลูก
รุ่น ผสมครับ
รุ่นผสมสูงสุดอายุเท่าไหร่
สูงสุดม.ปลายครับ
แล้วเราก็เป็นเด็กประถม
ใช่
โอ้โห
โอ้ข้ามรุ่นมาก
ข้ามรุ่นสุดๆ
แสดงว่าเก่ง
แล้วอย่างนี้นอกจากหุ่นยนต์แล้วชอบทำกิจกรรมอะไรอีกครับ
นะ
ก็เตะบอลครับ
ฮั่นแน่
นั่นแน่แล้วมาวันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้ค่าขนมครับให้แบ่งเบาแม่ด้วยครับ
โอเค งั้นวันนี้เต็มที่นะ
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
คุณสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแชมป์ประเทศไทยโอ้โห เวทีเราต้อนรับแชมป์มาเยอะเหลือเกินครับวันนี้สนใจจะแข่งกับพี่ๆรุ่นสูงวัยไหมลูก สนใจอยู่นะ ลองหมายตาไปสิลูก โตกว่าเราทุกคนเลย อยากแข่งกับใครที่สุด
อ๋อ ถ้าสูงวัยไปทางนู้นได้ไหมฮะ
มองทางนี้ลูก
ไปทางนู้นเลยลูก
อยากแข่งกับใครที่สุดลูก
พี่หอยอะ
พี่หอยครับ
สูงวัยกับโตช้าเนี่ย มันใกล้เคียงกันไหมฮะ
ไม่รู้จะเลือกยังไงนะเอาโจทย์มาก่อนเราค่อยว่ากันนะเอาทีมงานครับภารกิจมาครับ
สูงวัย กิน นมเยอะอะ
ท่านผู้การครับทักษะของน้องคุณเนี่ยก็คือการบังคับหุ่นยนต์ด้วยมือครับเดี๋ยวเรามาดูหุ่นยนต์ของน้องคุณก่อนนะครับ
ครับ
หุ่นยนต์ของเขาเนี่ยรอบๆตัวเลยมีเข็มฝังอยู่เต็มไปหมดเลย
อืม
นั่นหมายความว่าเวลาเดินทางเนี่ยเขาต้องแม่นยำมากเดินทางโดยที่ไม่ให้เข็มไปโดนลูกโป่งถ้าโดนลูกโป่งแตก1ใบ ไม่เป็นไรลูก แต่ถ้าแตกไปที่2ภารกิจจบเลยให้โอกาสพลาดได้1ใบนะลูกนะ
เออ
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าตัวคีบนะลูกลองโชว์กรรมการหน่อยลูก โชว์การคีบหน่อยลูก
อ๋อ
เขาจะมีตัวคีบครับเขาจะต้องพาน้องตุ๊กตาออกจากวงล้อมตรงนี้ครับ
อ๋อ
ต้องพาตุ๊กตาทั้ง3ตัวนี้ ไปอยู่ที่พื้นที่สีเขียว คุณครับคุณมีเวลา90วินาทีพาตุ๊กตาไปสู่พื้นที่ปลอดภัยครับและอนุญาตให้ลูกโป่งแตกได้แค่ใบเดียวนะครับ ส่วนกรรมการครับให้ท่านเลือกหมายเลขครับ
สามฮะ
เลือกเลยเหรอไม่ฟังอะไรหน่อยเหรอ
อ๋อ <laughs> ไม่รู้ฮะเน้นเร็ว
เน้น <laughs> เน้นแย่งชิง
น้องจะหยิบเลขใดก่อนเราไม่รู้ครับ
ครับ
แต่ว่า ถ้าน้องหยิบหมายเลขใดเป็นตัวที่สอง กรรมการท่านนั้นต้องไปเล่นเกมต่อไปคุณลูกหันหลังครับหันหลังมาทางนี้ กรรมการชูนิ้วครับ ท่านเลือกหมายเลขที่คิดว่าน้องจะไม่หยิบเป็นตัวที่สองครับ เดาว่าไม่หยิบเป็นตัวที่สองตอนนี้ หมายเลขตรงกันแล้ว
เธอตอบไปแล้วเมื่อกี้เธอตอบไปแล้วเธอชิงตอบใช่
เหรอเหรอฮะ เหรอฮะอ่ะ ยอม
ก็เหลือพี่หอยนะเหลือพี่หอยนะหน่อยต้องชูเลขนั้นนะ
ผมคิดไว้เลขนี้อยู่แล้ว
โอเค
ครับ
คุณลูกหันหลังได้แล้วครับ ไปลูก
เฮ้ย
โอ้ยมัน
เร็วอ่ะ
ทำถูกต้องค่ะลูก
คุณคิดดีๆ
มาแล้วลูก
น้องได้
นั่นแหละลูก
ตุ๊กตามาหนึ่งตัวครับหมายเลข2โอ้โหมันยากมากเลยครับทางแคบครับ
โอ้ย
โอ้ยบังคับเก่งมาก
ไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ
เก่งมาก
ตัวต่อไปคือหมายเลขอะไรครับ
อย่ามาวนเวียนแถวนี้คุณ ไอ้คุณ คิดดีๆคุณ
น้องไปที่ หมายเลข3ครับ
โอ๊ย
เกมสำหรับกรรมการเกมจบเลยนะครับ สำหรับกรรมการเกมจบแล้วครับเหลือตัวสุดท้ายครับไปลูก
คุณ ไม่ไปไกลๆก่อน
ไปลูกลุย
ไปต่อลูกไปต่อลูก
ลุย ลุย
เออไปไปไป
โอเค
ตัวสุดท้ายคือ
ไม่ง่ายนะเนี่ยไม่ง่ายนะเนี่ย
หมายเลข 1นะครับ
เอ้ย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 เก่งว่ะ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ไป
ระวังระวัง
เขา
เวลาลูกเวลา
เร็ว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 
ไปทีละจึ๊กทีละจึ๊กทีละจึ๊ก คุณเร็ว ไอ
โอ้ย
้
เหลือ3วินาทีครับ
โอ้
ทวนนะครับ
ครับ
น้องหยิบหมายเลขแรกคือหมายเลข2ของครูเงาะครับ
จ้า
ค่ะ
หมายเลขสุดท้ายคือ หมายเลข1ของพี่หอย
ครับผมเลือกไว้แล้ว
และ น้องหยิบเป็นตัว2 ก็คือ
ใส่รองเท้าทำไมอ่ะ
หมายเลข3ของพี่นุ้ยครับพี่นุ้ยเตรียมตัวเล่นเกมต่อไปครับ
ครับ
บุมบาม
วอร์มรอนะฮะ
ส่วนคุณครับโอ้โหเก่งมากท่านผู้
เก่งมากครับ
เก่งสิ
การครับไม่แตกสักใบเลยครับ
เก่งมาก
โอ้โหคล่องมาก
คุณลูก โจทย์แรกผ่านแล้วรอโจทย์ต่อไปนะครับทีมงานครับมาครับ
<laughs> นุ้ย
กี่ครั้งกี่ครั้งก็ตึงเปรีย
แล้ว
ใส
ลูกใหญ่ลูกโต
โหรอบนี้ลูก
ลูกโตนะ
ใสด้วยนะบางมาเลย
ใสบาง
ตึงมาเลย
ท่านผู้การครับน้องควายจะเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆใช้เวลาเดินทางประมาณ45วินาทีครับเมื่อน้องควายชนเข้าที่แท่นแรกเนี่ยครับมันจะไปชนแท่น2เป็นโดมิโนแล้วก็ชนแท่น3ให้ลูกโป่งแตกสิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าต้องหยิบบล็อกนี้ออกมาครับ
อ
ต้อืงหยิบบล็อกนี้ออกมาจึงจะปลอดภัยครับแต่จะหยิบได้ยังไงครับในเมื่อสะพานตรงนี้ขาดอยู่
ม อืม
เอา
รถไม่สามารถเดินทางข้ามสะพานได้คุณต้องสร้างสะพานให้ตัวเองครับ
โอ้
โอ้โห
หยิบสะพานมาวางซึ่ง
ด้วยหุ่นยนต์
มัน ถ้าพลาดนิดเดียวนะครับ ถ้าเนี่ยครับจะต้องวางสะพานแบบนี้ครับ วางสะพานแบบนี้แล้วก็กะระยะให้เป็นตำแหน่งที่ล้อผ่านพอดีถ้าวางไม่ดีครับมันหล่น
โอ้โห
วางไม่ดีหล่น เรามีสะพานไว้3 ชิ้น
สำรอง
พลาดได้1ครั้ง
โอ้โห
เวลาของลูกคือ45วินาทีต้องหยุดกลไกไม่ให้โดมิโนล้มไปชนลูกโป่งแตก และกรรมการหนึ่งท่านที่จะมานั่งตรงนี้รู้หรือยังว่าเป็นใคร
พี่นุ้ยครับ
ใครนะลูก
พี่นุ้ยครับ
พี่นุ้ยครับเชิญครับ
อ๋อคุณนุ้ยฮะเชิญฮะ หน้าม้านี่ต้องบุ๊บเลยนะบุ๊บ
โอ้
สู้
เตรียมตัวนะครับ พร้อม ไปลูก
โอ้ยมาแล้ว
สู้ๆ
เอ้ยเอ้ยอุ๊ย
โอ้โห
อึบอึบ
อุ๊ย อุ๊ยเฮ้ย
สะพานได้แล้วครับ
คุณทำดีมาก
ต้องวางดีๆนะครับเพราะว่าถ้าวาง
วางดีนะฮะโอ้ตายแล้ว
พลาดนิดเดียวนี่สะพานหล่นได้ครับ
สุดยอด สุดยอดคนเก่ง
มานะฮะน้องควายมาแล้วฮะ
สุดยอดคนเก่งของพี่
นุ้ยน้องควายมาแล้วว่ะ
ชิ้นแรกไม่พลาดครับ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยมาแล้วเว้ย
คุณ
ชิ้นที่ 2ครับ
คุณควายเริ่มมาแล้วนะ
มาแล้วเว้ย เอ้ยเอ้ย
ตรงสะพานแรกมันเฉียงนิดนึงนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
สะพานแรกเฉียงนิดนึงครับ
ไหวลูกอึบกะดีๆอึบ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อึบ
คุณ
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
คุณทำได้ดีคุณทำได้ดี
สะพานมันไม่พอดีครับรถไปได้
ทัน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 
เอาลองดูซิไป
ไหมครับ
ลองดูเอ้ยเก่งมาก
ได้ไหมล้อใหญ่ ลองดูซิไปได้ไหมล้อใหญ่
ลองดูเอ้ยเก่งมากคุณเก่งมาก
ไปได้
เร็วคุณอันนี้อันตรงกลางคุณอันตรง
หยิบออกเลยลูกหยิบออก
ปิดตรงกลางครับเพื่อหยุด
กลาง
กลไก
เอ้ย
คุณแล้ว
น้องควาย
เอ้ย
ยกออกลูกยก
คุณแล้ว
เดี๋ยวออก
ออก
เรียบร้อยครับน้องควายหยุดแล้วครับ
คุณเก่งมากครับคุณเก่งมาก
เอ้ย
โอ้โห
โอ้เฉียดฉิวเฉียดฉิว
โอ้โห ดูสะพานครับ
ครับ
สะพานเฉียงแบบนี้เขาโอ้โหนี่
นี่เนียบ
ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับถ้าหมิ่นถ้าเกิด
นิดเดียว
เนี่ย คือเขียนนิดเดียวหล่นเลยนะครับท่านผู้การครับน้องควาย
ครับ
ไม่สามารถทำให้ลูกโป่งแตกได้ภารกิจนี้คุณเก่งมากลูก คุณนุ้ยครับ รอดปลอดภัย ไม่กล้าส่งเสียงดัง
เสียงดังได้แล้ว
ครับ
ทีมงานครับเชิญครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับน้องคุณทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
น้องคุณเนี่ยเก่งจริงๆผมว่าไม่ใช่แค่คุณประโยชน์สำหรับครอบครัวหรอกมันจะเป็นคุณประโยชน์สำหรับประเทศชาติด้วย
อืม
ผมเชื่อว่าความสามารถของเขาตรงนี้อาจจะไม่ได้แค่บังคับหุ่นยนต์แล้วเขาอาจจะไปบังคับอะไรหลายๆอย่างตั้งใจดีๆรักษาตัวดีๆ กตัญญูเยอะๆและชีวิตของน้องจะเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาคุณมา Super10 ก็คือว่าเขาอยากได้งบประมาณเป็นค่าขนมครับเพื่อจะได้แบ่งเบาภาระครอบครัวครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
คุณลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความเก่งของคุณเรื่องราวความสามารถและความฝันที่คุณอยากได้จากรายการให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบเรื่องงบประมาณเป็นค่าขนมไม่ใช่ปัญหาเลยลูกผู้ใหญ่ King Power เตรียมไว้ให้แต่ว่าท่านบอกว่าอยากให้สิ่งนี้ เป็นความฝันพิเศษกับคุณด้วยคุณหันหลังก่อน แล้วก็เดินหน้ามาข้างหน้า49ลูก ทีมงานครับขอความฝันให้น้องคุณจากผู้ใหญ่ King Power ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
คุณครับหันมามองได้แล้วครับ
โคนครับ
เฮ้ย
ดูใกล้ๆลูก
ยิ้มแฉ่งเลย
คุณลูกนี่น่าจะเป็นสตั๊ดคู่แรกในชีวิต
ครับ
ที่เป็นของเราใช่ไหมลูก ลองจับสัมผัส
โอ้โหคุณ สวยงามครับ
ไม่ใช่แค่รองเท้าคู่นี้นะลูกแต่ว่าผู้ใหญ่ King Power มีค่าขนมให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ คุณครับ เหรียญของ Super10 ลูกเราทำขึ้นมาเพื่อมอบให้กับเด็กเก่งคนหนึ่งซึ่งเขายอดเยี่ยมมากในการบังคับหุ่นยนต์และเราเชื่อว่าเขาจะสามารถควบคุมหุ่นยนต์รวมถึงควบคุมกลไก การเติบโตไปสู่อนาคตของเขาได้อย่างที่เขามุ่งหวังนะลูกที่ด้านหลังเหรียญเนี่ยสลักชื่อไว้ด้วยว่าเป็นของเด็กชายภัครพงศ์ทองสุขเหรียญ Super10 เหรียญนี้เป็นของคุณนะลูก ครับ คุณครับมาตรงนี้อีกสักนิดลูก ความฝันในอนาคตของคุณใช่ภาพนี้ไหมลูก
นี
ว้า
่
วกัปตันคุณครับ อัจฉริยะพันจิ๋วของเรานะครับว่าที่กัปตันคุณครับน้องคุณครับ เก่งนะเก่งมาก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 
เก่งครับเก่งครับ
Super10 อัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ 16:45 น.
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ